สวัสดีครับมื้อนี้หมอหลวยพามาตามแนวทางของแม่ชมพู่นะครับเพิ่นเป็นคนที่ร่างกายบ่ปกตินะครับ ป่วยนะครับเพิ่นเป็นคนฝันแม่นผู้หนึงพี่น้องสามใบถามมาเพิ่นเป็นคนฝันแม่นผู้หนึงคือกันนะครับเพิ่นว่าเพิ่นมีโชคเอามาแบ่งปัน เป็นตัวใดเราลองไปติดตามแม่ชมพู่กันเลยครับครับแม่ชมพู่ครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ
มื้อนี้มาพ้อแม่โดยบังเอิญเนี่ยเนี่ยได้ถามแม่แม่แล้วว่าฟังว่า ได้แนวทางมาฝาก แม่เป็นยังล่ะแม่แนวบ่สำบายบ่ครับ
บ่สำบายเป็นย่างบ่ได้
จักปีแล้วแม่
สามปีแล้วจ้า
อืมที่แรกก็ยังปกติเลยบ่แม่
ย่างก็ย่างอันก็บ่ปกติปานใดดอก แต่ว่า
ที่แรกๆนะ
ที่แรกๆก็ปกติ อันอยู่แต่ว่ามาย่างบ่ได้มาสามปีนี่ล่ะ
อืม เป็นเส้นเลือดไฟบ่แม่
เป็นรูมาตอยด์
อ๋อรูมาตอยด์เนาะอื
จ้า
มก็นี่ล่ะก็เลยคิดว่าอีแม่ได้ตัวดีพอเลยครับไปตื้อเลยอยากมาเป็นสะพานบุญให้
ค่ะ
เออ
หาพ่อ เอฟ ซี มาโชว์มานำ
จ้า
หาเพิ่นได้มาซอยนะครับ
จ้า
อืมก็จะได้มาถามว่าแม่ได้เลขตัวใดหรือฝันบ่จังซี่นะมาถามลองเบิ่ง
บ่ฝัน อยากซื้อซื่อๆ
เด้
<laughs>
คือว่ามีแนว
อัน
มีแนวมาบอกอยู่
มีหมานั่นแหล้ว <laughs>
เจ้แม่ มันเป็นจังได
หมามันไอ้เขาเอาปลามาขังไว้บัดนี้มันเลยออกจากกันเฮียนเขากะกะละกะไกลกันเติบอยู่เดะ
เจ็บตา ว่ามา
เด้
เออบัดนี้เลยเห็นยามเช้ามาหลานเขยเลยมาเห็นอยู่ในเฮียนแม่แหมอยู่ในเฮียนแม่แหม
ครับ
อันเขาว่าปลามาแต่ไสว่าซั่นว่าสิแม่นมาแต่หลังบ้านเขาพู้นล่ะมันมันมันก็บ่ไกลกันเดะมันบ่แทนที่สิมาทางเรือนแม่เดะ
เออ
เออแม่ก็เลยคิดว่าซื้อเลขตัวนี้นั่นนะบ้านเลขที่แม่
อืม
โอ้บ้านเลขที่
นั่นนะ
ครับ
อืม
โอ้มาครับปลามาไว้
แม่น
อาจจะเป็นโชคไหมเฮา
อาจสิเอาโชคมาให้เรานะเราเลยเสี่ยงเบิ่งอะนะ
เสียงละฝันดีไหมแม่
เสี่ยงแล้วก็ก็ฝันอยู่ก็ฝันดีอยู่นั่นล่ะ <laughs>
ฝันว่าได้แม่ว่าฟังนะ ว่าลูกฟังนำเนี่ย
เว้าโลด <laughs> บ่ต้องอาย
อืมมันจื่อบ่ได้ดอกแม่มันก็ลืมเนาะ
เด้
จื่อความฝันบ่ได้ดอก
อืมแต่ว่าเป็นแนวดีๆเอิ้นบ่
แม่น
เพราะว่าแม่นี่ซื้อเลขตัวนี้เราไปเสี่ยง
เสี่ยงอยู่
ซื้อหาซื้อลอตเตอรี่ตัวใดแล้วแม่
แต่ว่าแม่อยากแม่อยากซื้อแปดสามสี่นี่ล่ะแต่ว่าแม่ได้ห้าสามสี่
อืมแปลว่าเป็นปานบ่
แม่น
ผมเลยแปดสามสี่
ตีปลาเป็นแปดนะ
ครับวันที่สามสี่เนาะ
แม่น
แต่ว่าไปหาหาบ่ได้บ่ได้เลยได้หาสามสี่
แม่น
อื
<laughs>
มนะครับมีที่ไปที่มาแต่ว่าเรียกไปเสี่ยงเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีอยู่
ฝันดีอยู่
แต่ว่าลืม
แฮ่งลืมความฝันเจ้าของอะนะ
<laughs> แม่นี่ดอกครับบางคนก็ลืมไว้เลย
แม่น
จังหมอรวยเนี่ยถามแมวหัน
ชื่อว่าอันใดก็แม่หยังก็
แม่ชมพู่
ชื่อม่วนใช่ไหม
ม่วนเด้อ
แม่ชมพู
อืม
เฮียนว่าใส่ละแม่เฮียนเนี่ย
เรือนอยู่ทางอันเรือนอันนี่ล่ะแม่ตุ้ยเลาเห็นอยู่ดอก
เห็นเฮียนเห็นเฮียนนั่นน่ะแม่ติเนาะ
เห็นแม่ชมพู
อื ม เอาเด้อนะครับไปดวงสมพงษ์เลยเด้อให้ได้ใส่แม่ให้ได้เป็นสะพานบุญให้แม่แน่เนาะ เพราะว่าวับแม่ก็เว้าเรียกให้ฟังปุ๊บเลยแม่ก็เลยขึ้นมานำ โอ้แสดงอีแม่
เป็นยังบุญเนี่ยเนาะ
ครับผม
เออ
แม่เราจะเอาโชคมาให้เฮาบ่ซั่นดอก
เออ
อืม
อันนี้เนาะนี่เนาะ
ลง TikTok ให้ข่อยแม่เฒ่าลง YouTube แม่
บ่แม่น TikTok เด้
YouTube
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 เออ YouTube อันหาสะพานบุญแหม
โอ้
สะพานบุญมาฝากหามีโชค
<laughs> หามีโชคมีลาภเออ
มีโชคไม่ใช่วะ
หาจะได้เงินมาสู้เราใส่
YouTube บ่แม่น TikTok เด้
เออ YouTube
เออ
ลงช่องใหญ่ๆพุ่นเด้
เออ
ช่องใหญ่เลยติ
คนเห็นทั่วประเทศพุ่นเด้
โอ
เอ้ อแปดสามสี่
เอาก็อีหลีล่ะ
เออ
ห้าสามสี่เนาะ
ตัวใดก็ระวังหาหยังก็
ห้าสามสี่แต่ว่าอัน
แปดสามสี่ตัว
เออแปดแปดสามสี่
อืม
แปดสามสี่
บอกเลขแล้วนะเราเลยเอา
อ๋อ
ห้าสามสี่
<laughs> ห้าจะห้ามันถืออันนั่นกัน
เออ หาถือดวงกันเนาะ
อืมห้าดวงสมพงษ์
สามสี่สี่สาม
ให้อัน เอฟ ซี บ่ได้มาสู้ซอยใส่ อืมก็ถือนำ
แล้วมาหาทาย เอฟ ซี ตัว
อืม
แล้วมาหาทาย YouTube ตัว
ยังอยู่กันมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง <laughs> สส
อยู่กันมา
แต่สิจะทอดพอกันพอดีถามแม่แม่ฝันดีบ่ซั่น
เออ
อยู่เขาอยู่แล้วมาเลยพอพอดี
เดี๋ยวเราห้อยได้อยู่แล้วสามสี่ซั่นเนาะ มันมีของไปบ่มาว่าแม่ว้ายหมาขับปลามาให้แล้วซั่นว่า
คือว่าหมาคาบปลาเขามาในบ้านเพิ่น
เออ
บัดเพิ่นเลยว่า
เลยว่า
เออ
เอาเลยไปเสี่ยงแล้วฝันดีอยู่
บ้านเลขที่
เออ
<laughs>
ฝันดีอยู่หังลืมบ่ซั่นนะว่า
ยังลืมความฝันเนาะ
อืมนะครับ
มันขับเข้ามาในเฮียนล่ะบ้านเลขที่ของกระสามที
เด้
ก็นั่นล่ะ
อืมอีพ่อบ่ฝันนำแน่บ่
บ่
ที่พอเราบ่ฝันดอก
หมกหม่นในหัวใจล่ะ
เด้
ฝันบ่ได้ฝันนำแต่ยากนำแม่บ้านก็บ่แห้งหรอก
อืมนะครับ
แม่นอยู่
ก็เลย
ครับผมก็เลยคิด
มันจิตใจมันบ่สงบ
ครับผม
มันวุ่นวาย
ครับเอานะครับอีแม่เป็นเราแม่เราถึงเราจะบ่แข็งแรงแต่เราคนอารมณ์ดีเด้
อารมณ์ดี
ไอ้คนอารมณ์ดีมันสิ
เออเราบ่เออเราบ่นั่นนั่นดอก
คิดเฮาดี คิดเฮาบ่ซีเรียสเฮาก็สำบาย
บ่บ่ได้ซีเรียสดอก
ครับเป็นธรรมดานะแม่เนาะ
อืม แม่น
ผู้ใดก็บ่อยากเป็นโรคภัยแต่ว่าได้เกิดแล้วเฮาก็อยู่กับมันให้ได้เนาะ
แม่น
แม่นแม่น
อ่านะครับ
ห่าลางเที่ยก็ซีเรียสห่าลางเที่ยก็บ่ซีเรียสล่ะ <laughs> มันก็มีเป็นยามอยู่
เออ ครับผม เอานะครับแม่ชมพู่นะครับเพิ่นว่า หมาคาบปลามาให้อยู่เฮียนนะครับ เพิ่นเลยตีว่าแปดสามสี่นะครับแต่ว่าหาบ่ได้ซื้อลอตเตอรี่ได้ห้าสามสี่ตัวเพิ่นมักก็สามสี่สี่สามเด้อนะครับในงวดนี้สำหรับแม่ชมพู่อะดวงสมพงษ์กันน่ะนะครับเนาะ บ่ได้ตั้งใจมาเพิ่นจะมาเห็นเพิ่นโดยข้างทางนี่ล่ะ ถามกันเพิ่นเลยบอกให้ฟังเลยว่าได้สามสี่ว่าซั่น
เออ เออ
คนมาใส่จิตสทวะ
ถึงบ่เคยเห็นกันจักเที่ยเนาะ
เออนะครับ
<laughs>
อาจจะเป็นโชคเนาะนะครับก็จะได้มาบ่พอ
เออ ก็มีโชคกัน
หาดวงสมพงษ์กันนะครับก็ฝากไว้นะครับเลขสามสี่สี่สามของแม่ชมพู่เด้อนะครับเพิ่นได้มาสามตัวก็ประมาณนี้นะครับโอ้ดีให้แล้ว
อ่า
แม่เราว่าปลาแปดเอาเลขบ้านไทยนำสามสี่ว่าซั่น หาซื้อในขาบ่ได้เนาะแม่เนาะบ่มีเห็นบ่
เออ จ้า บ่มี
ก็เลยเอาหาสามสี่นะครับก็ได้ตัวนี้ล่ะ
อือ แต่แต่หมู่หมู่บ้านกับหมู่บ้านอัน หมู่บ้านแปดเด้ล่ะ
อืมแปดเนาะแม่เนาะ
หมู่แปดเด้ล่ะ
อืม <laughs> ใช่ลมดีเลยอีแม่แม่ประมาณเนาะอืม
อืม ก็บ่ซื้อโดนแล้วล่ะว่าบ่ซื้อเลขก็ได้ก็เลยหัวแต่ว่า
เด้ ปกติแม่ถือเลขบ่
ปกติก็ถูกอยู่แต่โดนแล้วล่ะ
แต่อยู่ภาคใต้ถือถือหลายอยู่
อืมถือลายเนาะ
เออ
อืม
ถูกหลายอยู่
แสดงว่าคนมีดวงทางนี้อยู่ตัวเนี่ยอ้าวเทวดาสุขใสในเด้อนะครับหมอรวย
ถ้าถือเทละแสนกว่าก็ถือเนาะอยู่ภาคใต้
นั่นอ้า
อืม
แสนสี่หมื่นถือแล้วอยู่ภาคใต้นี่
ดพี่ละ โอ
ถึงสามตัว้ติ
เออถือสามตัวตรง
ถูกสามสามโตกับสองโต
อืม
ถือสองตัวมาถืออยู่ได้ถืออยู่
ถึงสามตัวมัน
อันอยู่ภาคใต้ได้แพงเดะ
ภาคใต้
ไปเดี๋ยวถือมาพอแล้วคนฝันแม่เนาะ
อืม
อืม
เดี๋ยวมาขอประจำแล้วงานนี่เนาะ
<laughs>
นี่แม่ฝันดีๆให้ลูกเลยเด้อให้ย่าลืมเขียนไว้เด้อเลข
ฝันดีก็
อืม
ห่าห่าลางเที่ยก็ฝัน อั่น
อืม
ฝันแบบ อั่น ดีอยู่ดอกแต่ว่าบอก บอกเขาอยู่
อืม
งวดนั้นบอกเขา อั่น เลข อั่น
สองหนึ่ง
สองหนึ่งก็ถูก
อืมหนังฉันแล้ว
ถือเป้เลยแล้วแต่ว่าแห่งเงิน
อือ ถูกเป๊ะเลยสองหนึ่ง
ว้าย
เจ้าของบ่ไปซื้ออยู่ในสวนยางแล้วขี้คร้านไปซื้อ
เจ้าของแฮ่งบ่ซื้อนะ
อืม
มันอยู่สวนยาง
ครับ
บอกลูกลูกก็บ่ซื้อ
โอ้แม่ไปปักหลักอยู่ภาคใต้โดนเติบเจอ
ว่า
แม่น แต่กี้อยู่ภาคใต้หลายเป็น
อยู่ภาคใต้ยี่สิบ
อืม
เป็นยี่สิบปีพู้นล่ะ
ปีแล้ว
อืมบ่สบายเลยขึ้นมาบ้าน
อั่นขึ้นมา
แม่นก็โควิดนี่แหละ
โควิดนั่นล่ะขึ้นมาขึ้นมานี่บัดนี้เลยมาอยู่ขอนแก่นอยู่เดี๋ยวนี้
โควิดนี่แหละขึ้นมา
อืม
เดี๋ยวนี้ไปตัดยางอยู่ขอนแก่น
โอ้แม่อยู่บ้านประจำมาเดียวเนี่ย
บ่ได้อยู่บ้านประจำเดะ
โอ้จะบ่พอมาไงตอนนั้นเนี่ย
บ่พอกันมักง่ายแล้ว
อือ
อ๋อ
ขึ้นขึ้นมาเรียกตังค์ซิติ
อัน อันนี้อยู่บ่ทันไปสวนยางมันมันปิด
บ่ทันได้ไปสวนยางนี่พักผ่อนซื่อๆได้นี่ใบยางมันบ่ทัน
แบบว่าเพิ่นปิดสวน
ตาพุ่นน่ะ
เออแต่พุ่นแล้ว
ยางไว้แต่พู้นล่ะ
โอ
ตาโดน
สอ้งสองเดือนกว่าแล้ว
ปีสุนยางพักผ่อนอยู่
แม่น
จักเดือนละแม่ทั้งสิไป
นี่วันที่นี่แล้วเลือกตั้งนี่ก็สิไปแล้วนี่
เลือกตั้งแล้วนี่ล่ะ
โอ้
เลือกตั้งแล้วก็เข้าสังกัดแล้ว
เอานะครับ
ก็สิไปพู้นล่ะ ไป
สิขอเบอร์โทรไว้ได้เดี๋ยวนี้เนาะ
ซื้อเลขอยู่พู้นล่ะ
เออเดี๋ยวลูกขอเบอร์โทรไว้เด้อแม่เด้อสิโทรถามบ่ดอกหาแม่ได้ตัวดีๆ
จ้า
หาได้เป็นสะพานบุญให้คุณแม่ชมพู่เนาะ
แม่น
ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับที่แบ่งปัน
ให้ถูกกันแหน่ก็ไคเนาะ
ครับผมที่มาแบ่งปันให้น้องอีซี่วันนี้ก็อย่าลืมเด้อนะครับปลา
อือ
เพิ่นหมาคาปลาเขาเฮียนเพิ่นนะครับเพิ่นว่าเพิ่นสิซื้อแปดสามสี่ครับ ซื้อบ่ได้ก็เลย
เลยหาบ่ได้
ก็เลยได้ลอตเตอรี่ห้าสามสี่เด้อนะครับ
จ้า
แต่ว่าตัวมักอีหลีคือสามสี่สี่สามวันนี้ก็ขอให้โชคหมานำแม่ชมพู่เด้อนะครับถึงเพิ่นป่วยแต่เพิ่นก็อารมณ์ดีจิตใจดีนะครับ ให้จิตเฮาดีกายเฮาก็แข็งแรงนำเด้อแม่เด้อนะครับเฮาก็รักษา
จ้า
ความเขาเอิ้นหยังความอารมณ์ดีของเฮาไว้นะครับ
จ้า
เพื่อร่างจิตใจดีร่างกายเฮาก็สิเริ่มฟื้นฟูขึ้นมาเองเนาะ
จ้า
ขอให้แม่หายหวัดหายขึ้นเด้อนะครับขอบคุณหลายๆ
สาธุ
ที่แบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี
สาธุ
อือ
ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
เออ มีวาสนาถูกกัน
อ่า